สวัสดีครับบูธครับ วันนี้บูธจะมาเล่าประสบการณ์ให้ทุกท่านได้ฟังครับ ประสบการณ์เกี่ยวกับฟัน นะครับ ปัญหาหลักของบูธเลยนะครับ บูธมีปัญหาเรื่องฟันเรื่องไหน เรื่องของคราบแล้วก็สีของฟันนะครับบูธเคยนะครับจัดฟันมาแล้วสองครั้งนะครับ หลังจากจัดฟันถอดเครื่องมือออกแล้ว สิ่งที่เป็นปัญหามาเป็นปีๆแล้วก็แก้ไขยังไม่ได้เลย นั่นก็คือสีของฟันแล้วก็คราบต่างๆนะครับ จนบูธมารู้จักยาสีฟันตัวนี้ Wonder Smile นะครับหลอดนี้ได้มาจากน้องหยอง น้องหยองเอามาให้ฟรีๆเลย เอามาลองใช้ประมาณเดือนกว่าๆกับสองเดือนแล้ว ถามว่าทำไมมันยังไม่หมด เพราะว่า บูธใช้แค่เม็ดถั่วเขียวนะครับ ใช้แค่นี้ครับ ใช้แค่นี้จริงๆนะครับ นิดเดียว ใช้แค่นิดเดียวนะครับ ใช้มาเป็นเดือนสองเดือนแล้วนะครับ ดีมากนะครับ คราบแล้วก็สีของฟันเริ่มจางลงนะครับ นี่ อันนี้คือซื้อมาใช้ อันนี้ซื้อเองนะครับ ซื้อมาใช้เองนะครับ เพราะว่าซื้อมากักตุนไว้เลยนะครับ เพราะว่าใช้ดีจริง ๆ นะครับ อยากให้ทุกท่านได้ลองนะครับยาสีฟัน Wonder Smile นะครับ